ฮะ อีหล่าเฮ็ดหยังอะ คือนั่งเอาอยู่แนวนั้น ว้าย เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยังน่ะ ทุจ้านี่ สบายดี สบายดี สวัสดีเด้อ ป้าลุง FC ทุกๆ ท่าน ยินดีต้อนรับเด้อ เข้าสู่ช่อง ป้า จ่อยเด้อ ช่องมายังน่ะ หืม วาสนา วาสนา ตาจุ่มจืด จ๊ะ จ๊ะเอ๋ ทุจ้า ทุจ้างามๆ เลยลูก ทุนะกว่า ทุแม่นะกว่า เอ้า นอนหั้นบ่ซะบัดนี้ เสื้อผ้าน่ะ คือบ่องนอนแท้ บ่ลูก แม่ให้นอนอยู่นี่ บ่นอน อาทองมาแต่หลิ้นน่ะ ใช้ผ้าน่ะ บ่ลูก ฮะ เฮ้ย เฮ้ย คุมเลย โอ้ย ไอ้คุมเมื่อยแล้ว ไอ้คุมไปเฮ็ดเวียก ไอ้คุมหากะมาเมื่อยแล้ว จ๊ะ จ๊ะ วาสนาเอ้ย แม่ยังไปหมุนนอนยังหั้นน่ะลูก นี่มาเหมาะนี่นะ บ่อนแม่ปูผ้าให้นี่มาไว้ เอ้ย แต่สาวนอนไปสิไปฮ้องลาว น้ำเมื่อย น้ำเมื่อยชงไม่ซ้อน เอา อย่าเฮ็ดอันนั้นกูลูกนะ คือดื้อแท้นะ โต๊ะเอาเมี้ยนนั่งโต๊ะนะ อุ้ย อุ้ย อะตะหน่อยหน่อย อะตะหน่อยหน่อย หน่อยหน่อย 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 หน่อย ตะติงติง อะตะติงติงติง ตะติงติง ตะติงติง ติงติง ตะหน่อยหน่อย หน่อยหน่อย หน่อยหน่อย เจ้าสินั่งบ่ เจ้าสินั่งบ่ลูก นอนพิงคักแท้ เอายืดยืด เต้น เต้นให้แม่เบิ่งแหน่ แม่ร่อน แม่ร่อน แม่ร่อนเลย ดึงลงแหน่ โฉงข้างต่ำข้างสูง แม่ร่อน แม่ร่อน แม่ร่อนเลย เฮ้ย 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 แม่ร่อน แม่ร่อน แม่ร่อนเลย อาบน้ำให้เพิ่นใหม่ ผมเปียก แห้งยังบ่ได้มัดให้ ป้า ใส่ผ้าน่ะ ใส่ผ้า ไผน่ะ ไผนอนน่ะ ไผนอนน่ะ ไปคุ้มบ่ เฮ็ดขี้ได้แท้ปะ เฮ็ดขี้ได้แท้เด้ ปากจู ปากจูเด้ ไผ ตะหน่อยหน่อย ตะหน่อยหน่อย หน่อยหน่อยหน่อย หน่อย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  คำไอเป็นสาวบ้านบ้านดู ฮ้องได้ไหม ฮ้องดูค่ะ ฮ้องเป็นบ่ ฮ้องได้ไหม ฮ้องแนวใด แม่ แม่ <laughs> สิได้ไปฮ้องแม่ เออ โดย แม่ ฮ้องอะไรแม่น่ะ ตืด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  ตืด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  ตะหน่อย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  อาตั้งไข่เด้อ อาตั้งไข่เด้อ นั่งดีๆ จุโป้เลยค่ะ นั่งดีๆ โป้เลยข้างล่างค่ะ นั่งดีๆ เบิ่งหาแม่มัน มาพี้ลูก มาพี้
มาพี้ มาพี้
พี้ มาพี้ มาพี้ไว้ เฮ้ย
สบายดีป้าลุง สบายดี ธุจ้า ธุจ้าก่อน ธุจ้าใส่กิน
เปลี่ยนทรงหั่นแหละ แตะจนทะลุ
ธุจ้า ธุจ้าก่อน ธุจ้าก่อน เอาบ่
ขอ ขอดีๆ เด้
ขอ ขอได้ไรขอ
ขอก่อน
โอ้ ขอ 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 ขอ
ขอเด้
บายนั่งนี่
สาวหัวฟูเอ้ย
ใช้ธุจ้าไหม ธุจ้างาม
ธุจ้าก่อน นี่ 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 ธุจ้ากล้องแม่จ่อยนี่
บ่ บ่ธุจ้านี่ ไม่เล่นยัง ธุจ้าก่อนค่ะ ธุจ้าก่อน ธุจ้าก่อน ธุจ้าก่อนนี่ ธุจ้านะแม่ เอา นี่ นี่ นี่
เออ เอานั่นน่ะมาหลิ้นไป เอาปอแป๊บนะ เออ มาหลิ้นรถ เอามาหลิ้นรถ
ปอบิด
เอามา มา กดลงไง ข่มลงเนาะ เฮ็ดบ่เป็นนะ อ้วนข่มลงให้เพิ่นแน่
เห็นไหม
โอ้ เก่งแท้เฮ้ย เก่งแท้
ไป
ปอแป๊บ ปอแป๊บแท้
ปอลุก นี่
บ่ได้คืออยู่ วาสนาจะจื้อ
แข็งแท้ หันตั้นอยู่ แข็งเลย ใส่เสื้อ เอาไว้ นี่ ยังบ่เบิดเลย
เอาอีกด้วย
โอ้ เต่ากัดก้นมัน เต่ากัดก้นมัน เต่ากัดก้น
มาพี่ มาพี่ มาพี่
เต่ากัด เต่ากัด เต่ากัด
อ่ะ คือมืดแท้ลูก มืดแท้ เฮ็ดให้อีหล่าลำแท้ เฮ็ดให้อีหล่าแหล่แท้
คนงามหางามติ คนงามหางาม เฮ็ดให้ดำเนาะลูก
แม่ละสาวเจ้าน่ะ รับสะปะแงงอยู่ แม่นไผดูดหรือบ่นั่นน่ะ <laughs> ว่า เป็นสาวเมซอน สโลปเป็ด
ไปว่าคืนสิเหลือติ
จัก แต่สันนี่ไม่ไปดอก เหนื่อยก็เหนื่อย
ได้ว่าคืนนี่ม่วนบ่
ลูกกะเข้าเซเว่นกะบ่แม่นสิว่าเมาะๆแม่ๆ วะ
บ่ว่า
ว่าจนสิดุดอันดึงของเขานะ
ເຈົ້າບໍ່ໄດ້ງອມ.
ຊີ້ໄປແລ້ວວ່າ ຖ້າໄປຖືກອັນໄດໂນເສົາອັນອ້າປາກກະປ່ອງນະ ຢ້ານບາດນີ້.
ວ່າ
ແມ່ນຫຍັງ ຮ້າຍຂ້ອຍບໍ? ຂ້ອຍເວົ້າຄວາມຈິງ ເຈົ້າຮ້າຍຂ້ອຍບໍ? ວ່າ ເຈົ້າຮ້າຍຂ້ອຍບໍ? ເຈົ້າຮ້າຍຂ້ອຍບໍ? ເຈົ້າຮ້າຍຂ້ອຍບໍນີ້ ຮະ? ຮະ?
ບໍ່ໃຫ້ເວົ້າບໍ່ນະ? ຮະ?
ໄດ້ຍິນສຽງເພງກະແມ່ນຊິຢູ່ຊື່ໄດ້ ຫົວສັ່ນຫງອຍຫງອຍຢູ່ກັບພໍ່ນະ. ເອົາກິນເອົາລູກກິນ ພີ່ວ່າແມ່ພີ່ເອີ້ນຫາ ເອົາມາ ຫັນໜ້າມາ ຫັນໜ້າມາພີ້ ເອົາລູກ ເອົາ ເອົາໄວ້ ງອກໄດ້ສ່ຳນີ້ກະ ໃຫ້ຫັນໜ້າສ່ຳນີ້ກະງອກບໍ່?
ໄປ ໄປອັນກ່ອນ.
ມາແມ່.
ເຮັດໜີ ມາຊິ.
ໂອ້ຍຕາຍ ນີ້ ໂທລະສັບຫຼົ່ນປົວປົວ ຈັກຊິແຕກເມື່ອໃດນີ້.
ແລ້ວຂອງກັນໂດນນະ ແຕກຍ້ອນເນາະ ຟອງມັນອອກແລ້ວມື
ອັນນີ້ມັນນີ້ເດ້ ຟອງນ້ຳມັນນີ້ ບາດໄດ້ສີກອອກ.
ກົດມັນ.
ເຮີ້ຍ ກິນຫຍັງນະ? ເທີກິນອະໄລອະ? ໄປສີກກ່ອງໂລ ພໍ່ໂຕມາກິນບໍ່?
ມັນຫາຍາກເວີຍ. ນ້ອງໃຜນີ້?
ຮັລໂຫຼກໍ ຮັລໂຫຼ ຮັລໂຫຼ ຮັລໂຫຼ.
ປ້າປ້າ.
ນີ້ມາຮັລໂຫຼນີ້ ບໍ່ຕ້ອງເອົາມາ ເສື້ອເຈົ້າຕັ້ງແຕ່ເບບີແລ້ວນັ້ນນະ ມັນບໍ່ໃສ່ແລ້ວ ໃສ່ບໍ່ໄດ້ແລ້ວ ເສື້ອເບບີ. ເອີ
ນີ້ ນີ້ ນ້ອງໃຜ? ລັກກັນ ລັກກັນ ລັກກັນ.
ອ່ະ ຊອບມັນດູ ຊອບ Happy birthday ຢູ່ຫາ ເຮັດໄດ້ຫາ Happy birthday to you ເຮັດໄດ້ ເຮັດໄດ້
ບອກໄດ້ Happy birthday to you.
ເຮະ ເຮະ ເຮະ.
ເອີ
ສີກຈົນໄດ້ເນາະ ບໍ່ເອົາແລ້ວເນາະ.
ມາຖືໄວ້ ເອົາບໍ່ນີ້ນະ ໄປ ເຮີ້ຍ ຍັງເຮັດ ເອົາ ເອົາ ນີ້ ເອົາ ເອົາກາຕູນນີ້ລະນີ້ ເອົາ. Happy birthday to you. ປັບ ປັບ ແໝ Happy birthday to you. ປັບ ປັບ Happy birthday to you. ດຽວ ມັນບໍ່ໄດ້ຍິນແລ້ວ.
ເອົາພີ່ ເອົາພີ່ ນີ້ລູກ.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
ໝ່ຳຫຍັງ ໝ່ຳຫຍັງລູກ ໝ່ຳ.
ນັ່ງລົງດີໆ ຊິໃຫ້ກິນນີ້.
ນັ່ງ ນັ່ງ ນັ່ງ.
ຫັນ ຫັນ ຫັນໃສ່.
ນັ່ງ ເອີ.
ເພິ່ນຊິຂຶ້ນນະ.
ເອີ ນັ່ງລົງ ມາຫາຫອມແດ່ ຫາແພງແດ່ກວ່າ. ຮະ ເມືອໄປຊະບໍ່?
<laughs>
ຮະ ຫອມແດ່ ຫອມແດ່.
ອ່ະ ນີ້ ອ່ະ ນີ້ ກິນໄດ້ໄໝ ກິນແມ່ ນ້ຳນີ້ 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 ນີ້ ນ້ຳນີ້.
ເປັນບໍ່ນ້ຳ? ເອີຍ ໄປຊິຄາຍຖິ້ມບໍ່ຊະ? ຫື ກິນແດ່ ກິນແດ່ ໃຫ້ອາກິນແດ່ ອາກິນແດ່ ອາກິນແດ່ກວ່າ ກິນແດ່. ໂອ້ຍ
ຊື່ນໃຈ
ຕິ ຊື່ນໃຈ ເລີະ ເລີະເນາະ ເອີ ເສຍງ
ອາທິດ
ມັນຄວາມລຸກ ມັນຄວາມ ເອົາ ໄກ່ທອດ ມັນໄປໜ້າແລ້ວນີ້.
ຫາກເຫັນມາກ້ອນໂຕໜ້ອຍໜຶ່ງ ກ້ອນໂຕໜ້ອຍດຽວໜຶ່ງ.
ແມ່ນຫຍັງ? ແພງກວ່າ.
ຢາກກິນບໍ່?
ຕັ້ງໄວ້ບໍ່ໄດ້ບໍ່ດຽວນີ້?
ເຈົ້າຢາກກິນແມ່ນບໍ່ລູກ?
ຫອຍຕັ້ງໄດ້. ເອົາຖີບໄປເບິດຫັ້ນຊະ. ນີ້ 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 ຕີດາບກ່ອນ. ນີ້ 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 ນົກຫູຕາໂຕນີ້ ນົກຫູຕາໂຕກັດຄໍແນ່ນີ້ ກັດຄໍແນ່ນີ້ ກັດຄໍແນ່ ກັດຄໍນີ້ ກັດຄໍຄົນນີ້ ກັດຄໍຄົນນີ້ ກັດຄໍຄົນນີ້ນະ ກັດຄໍຄົນນີ້ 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 ກັດຄໍ ກັດຄໍຄົນນີ້ ກັດຄໍຄົນນີ້.
ມາຊະນະ ຈ້າ
ຈ້າເລີຍ ຈ້າ. ฉันรู้นะว่าเธอจะเพี้ยนไปไหน
ອ້ວນ ອ້ວນ ເບຍຕາມຮ້ານຄ້າ ຮ້ານທົ່ວໄປ ລັງໜຶ່ງເທົ່າໃດ?
ແຕ່ວ່າ 210,000 ບໍ່?
ຢູ່ຫັ້ນຕັ້ງຂາຍແພງເນາະ 800,000.
ຂາຍແພງ.
ໂອ້ ໃນບົງເມື່ອຄືນນີ້ຫັ້ນນະ
200,000 ປາຍ.
800,000 แถมน้ำก้อนสองถุง ถุงละ 5,000 กีบนะได้ 20,000 นะถุงหนึ่งนะ
มันสิแถมตายจังติ
เออ เห็นเขาเจ้าอันเว้ากันแล้วว่ะ แต่กำหักช่องมึงแต่แนมนอกยิ่งแน่นนะ เอิก
เบียร์แก๊สบ่ เบียร์แก๊ส อัน
เขาบ่ได้ขายแยกนะ เขายกแก๊สแก๊สแก๊สเลย
เขาสละ ตะกี้มีแต่ห้าปองเนาะ ห้าปอง 100,000 ตะกี้ ยัง โอ้ บาดหัวเจ้าของ ยังลูก โอ้ย มา
ตีแล้ว ตีแล้ว ตีแล้ว
โอ้ย ไปให้หลานอาน เออ นี่ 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 อาตีมันแหละนี่
เว้ย สาวผู้เว้ย
นี่ ยังคือมาตีหลานอาน เฮ้ย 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 นั่น อาจารย์
ไปอันว่าอันรถนั่นน่ะมีอยู่สองบ่อน แต่แคบแคบ
บ่เป็นตาขี่นะ
เออ มันบ่คือแหละ อันว่าอันบ่อนอันเขาเจ้าขี่อะ เขาเจ้าจัดวงเลย ว่าซั่นน่ะคักอยู่ เฮาขี่ว่าซั่นน่ะ
มื้อกันไปมื้อนั้นก็เฮ็ดสองวงแหละ
สองวงแคบๆ มึงเด้
เออ เลยบ่คัก
โอ้ ว่าดินก็บ่คุ้มปานใดแบบนี้
บ่คุ้ม
อันว่ากว้างๆ นั่นน่ะคักอีหลีน่ะ มื้อเฮาขี่มื้อนั่นน่ะ มื้อโตขี่กับบิวนะ ขี่น้องทิดนะ บ่ได้ดิ้นหยังดอกเมื่อคืนนี่ กินตำหั้น แล้วก็เข้าเซเว่นหั้น
มาเดี๋ยวก็กันสิ ตอนแรกว่า
เนี่ยสิไป โตไป
มาคิดไปคิดมาแล้ว โอ๊ะ ไป
กะ ซ้ำเขามาเฮากินเหล้ากินเบียร์นะ เออ ม่วน
แม่น
เฮาบ่ได้กินนะ สิม่วนไหมซะ
ก็เลยว่า โอ้ ไปก็บ่ม่วนดอก ก็เลยเมื่อยขี้คร้าน เลยบ่ไป
ไป
เฮ็ดหยังเฮ้ย หยังเฮ้ย ฮะ ยังคือไปลี้อยู่แจนั่นเฉยฮะ
วะ แมว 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 แมว
เออ
แมว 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 แมว
เข้าไปได้จ่อย
แมว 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 แมว
แมว
คนขี้ดื้อ ไปเด้อ ไปเด้อ ไปดิ้นรถก็กัน ไปดิ้นรถซิ่งก็
เออ ลูกอีตาบุญนี่ ไปเด้อ ไปเด้อ ไปกันเด้อ เด้อ ฮะ เมือป้ากันเด้อ
บัดเอาเมือว่าอยากแดกแดนน้ำดังดาว
เมือกันเด้อ เมือป้ากันเด้อ
ใช่ป้าปานะ ป้าปาบ่มามื้อนี้ ป้าปาเมื่อย ป้าปาว่า
ป้าปาจังสิ
เออ อุ้มจนว่า <laughs> ขาดแขนเลย อุ้มคนดิ้นเนาะ แม่นสิว่าแม่อ้อดิ้นบุ้มบุ้ม
ป้าปาตีเขาหาเพิ่นได้ เขาไหว
เฮ้ยลูก เสียงเพลงเต้นได้ลูก
เต้นอะไร เต้นอะไร โอ้ย คือมาอ่อนแอแท้เด้ ไปทางใดก็ง่อย ทางใดก็ง่อยแท้เด้ ฮะ เต้นอะไรลูก เต้นอะไร
เต้นอยู่หน้าเซเว่นแน่เมื่อคืนนี่
บ่เพีย
ก็พอเบิ่งเถิงนึง
ไป
ฮ้องกวากกวกแม่ไปเข้าห้องน้ำมา <laughs> ถ่าเด้อว่ะ ถ่าอยู่นี่เด้อว่ะ
บ่
มีโต๊ะให้นั่งอยู่ค่ะ ฮ้องกวากกวกเพิ่น
บ่ว่าจะฮ้องหยังวะ
เขาจนแนม
บ่ว่า
<laughs> คนนี้น้อยยังฮ้องดังแท้เขาว่า
พุ่งย่างนี่นะ ยังลูก ยัง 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 ยังละ
ตบยุงน่ะ ตบยุงน่ะ
โอ้ อันนี้ก็หลาย
ตบยุงน่ะ
ยุงเลย ยุง ยุง ตาจืดนึงเลย ตาเนี่ยห้องเลย นี่ นี่น้องไผ น้องไผ ฮะ รักกันนะ อ่ะ เออ รักกัน รักกัน อ่ะ รักกันเด้อ รักกัน เอ้ย รักกัน รักกัน เอ้ย เอ้ย
นอนพอดีตี 2 เมื่อคืนนี่ 10 โมงเธอยังบ่ตื่น ปลุกเอามื้อเช้านี้
โอ้ย
พ่อปลุกแล้วไห้ แม่ปลุกว่า ตื่นเด้อลูกเอ้ย กินข้าวอาบน้ำว่ะ เฮ้ เฮ้ แล้วบัดนี้ มาก็เพื่อเธอสินอน
บ่ว่า หล่าตื่นสวยบ่
ตื่นสวยช่วง
ไป
9 โมง 10 โมงขึ้นไป ว้าโต ว่าเลยว่ะ ไปนอนมาตี 1 ตี 2 ซุมื้ออะ ตาจนลอยผู้เป็นแม่ ว้าย จิเกียนนะ จิเกียนนั่น นั่น นั่น
ขึ้นแล้ว
จิเกียนขึ้นแล้วนะ เออ ผู้ไปแล้วผู้น่ะ พี่ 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 มันมาพี่ ซี้ดู ซี้ดูทางใด อ่ะ เยี่ยมแน่ เยี่ยมแน่ บาทหนึ่ง จ๊ะ วาสนา วาสนาเอ้ย